สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ไม่ต้องถามว่าไปไหนหนึ่งอาทิตย์ เออไอจริงก็ โดนแม่ยึดโทรศัพท์แฮะ วันนี้มาสร้างเมืองใหม่กันเลยเพราะว่า ไปรีเซ็ตเครื่องมามันก็ หายเกลี้ยง หายเกลี้ยงเลยทีเดียว นี่ อันนี้ก็สร้างบ้านไปแล้วหนึ่งหลังบ้านของผมเอง เอา น้องหมาหาย เอาน้องหมาหาย ไปไหนอ่ะ โอเค วันนี้เรามาสร้างตึก กันดีกว่านะ เป็นตึกคอนโดอ่ะ สร้างตรงไหนดี อันนี้ก็เจอหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนะ เนี่ย ก็เลยมาสร้าง แต่แบบนี้น่าจะไม่มีใครมาช่วยสร้างนะ เพราะว่ามาไกลมาก น่าจะหากันไม่เจอ หาที่ก่อน นี่ก็ ปักท็อตไว้เต็มหมู่บ้านแล้ว นี่เสกวิลเลเจอร์มาใหม่ด้วย เพราะว่าตอนแรกมันไม่มี สร้างตรงนี้ละกัน เนี่ย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะ <laughs> มั้ง ตัดต่อไม่เป็นเพราะว่าเล่นในโทรศัพท์ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้น แล้วทำไมมันไม่ไหลลงไปเลยล่ะ อืม ต้องอย่างนี้สิ แล้วสักครู่หนึ่งนะ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน อุ้ยทำไมมันไม่โดนเลยเนี่ย ทุบเองก็ได้ มันไม่โดนเลยอะ ทำไมมันไหลไปแค่ ข้างเดียวอะ อันนี้เหมือนเดิมไม่ใช่ไหมครับแท้ ไหมครับปลอม เอาหาจุดไม่เจอ โอเค มันมืดแล้ว เดี๋ยวไปนอนในบ้านก่อน ช่วงนี้เป็น เอ้ย ช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าโควิด พยายามอยู่ในบ้านที่สุดเท่าที่จำเป็นนะ แต่ แต่ต้องไปทำธุระสำคัญมากๆ แบบไม่ ไม่ไปไม่ได้อะ ก็ไปแต่ต้องใส่แมสนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วกัน รวมถึงเพื่อนโอเว่นด้วยแหละ ผิด ผิด sorry โทษที เข้าบ้านผิด ไปเข้าวิลเลจเจอร์ แล้วสร้างกันต่อเลย เดี๋ยวขอหาของแป๊บ อืม โอเค อันนี้หนึ่ง กระจก กระจก อุ๊ย กดผิดดิ กระจกอยู่ไหน นี่ นี่กระจก เออ นี่เป็นเชลฟ์ด้วยป่ะ อืม โอเค อันนี้เป็นที่เปิดปิดเชลฟ์ ขายของ อันนี้เอาไว้ดีแล้วดินอ่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นนี้ เออ แล้วก็ อันนี้เก็บไว้ แล้วก็อันนี้เป็นพรม พรมอยู่ไหนพรม เออ นี่ เอาสี สีเทาแล้วกัน โอเค มาเริ่มสร้างกันเลยครับ อืม เปลี่ยนอีกอันนึงดีกว่า อันนี้ นี่ โอเค เริ่มสร้างจริงๆแล้ว <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวหนาว ใครรู้บ้างว่าอากาศหนาวบอกกันได้นะ ไม่ ไม่ใช่ดิ ใครรู้บ้างว่าอากาศหนาวเพราะอะไรก็บอกกันได้นะครับอืม ยังไม่ใหญ่พอ ผมว่ามันน่าจะไม่พอนะ ต้องทุบบล็อกอีก เนี่ย ทุบตรงเนี้ย เอา อุ้ยฟ้า ฟ้า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มันตอนกลางคืนหรือตอนเช้ากันแน่ อุ้ย อุ้ย มันตอนเช้าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หาใกล้ๆเลย เออ ลืมทำกระจก ชั้นแรกยังไม่มีกระจกน่าจะดีนะ ไหนวาง เดี๋ยวชั้นนี้จะเหลือไว้ใส่กระจกบ้างนิดหน่อย ในชั้นต่อไปน่าจะแบบกระจกล้วนเลยมั้ง เดี๋ยวนี้ใส่กระจก อุ๊ย กดผิด นี่ อุ๊ย sorry กินสไปซ์เยอะเกินไป นี่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรคุยเล่นก็ดูดูทำไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตัดต่อไม่เป็น <laughs> ตัดต่อแบบภาพไวไม่เป็นน่ะ เพราะอันนี้ทำในโทรศัพท์ด้วยไง ก็เลยตัดต่อไม่เป็น ไอ้จริงพ่อผมตัดต่อเป็นนะพ่อ แต่พ่อไม่น่าให้ตัดต่อหรอก เพราะตอนนี้พ่อไป ไปธุระส่วนตัวกับแม่ ธุระ ไอ้จริงคือธุระแม่ สำคัญมาก แต่ก็จะไม่บอกว่าไปทำอะไร <laughs> ให้เดากันเองแล้วกันนะ เอออันนี้อย่าเพิ่งทุบ เดี๋ยวทุบเลยดีกว่า เอาเป็นพื้นอันนี้แทน คลิปนี้อาจจะถึงชั่วโมงได้นะ เพราะว่ามันต้องสร้างใหญ่มากๆ อาจจะมี อี พี สอง โอ้โห ฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยวอีก เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จเลยเดี๋ยวจะเอา พับจี ต่อดีไหมนะ อืม คิดก่อนดีกว่า คอยดูแล้วกันว่าจะเอา จะเอาเกมอะไรมาลงให้ดูนะครับ คลิปต่อไปจากไอคลิปเนี้ย น่าจะ พับจี มั้ง อุ๊ย อุ้ย อุ้ย อุ๊ย อ้าว ไปไปเปลี่ยนทำไมล่ะ ผ่าต่อหน้าต่อตาเลย ชั้นนี้จะเอาเป็นหินขาวลาย หินขาวมีลายนะ สำหรับผมเรียกงี้ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปเจอน้องเพราะว่าโควิดนะ แต่จริงก็อยากเล่นกับน้องแหละ อืม คอนโดพักอาศัยก็ พอได้สำหรับชาวต่างชาตินะ มีกี่ชั้นดี อีกชั้นหนึ่งแล้วกัน แถมให้แถมให้ <laughs> เออ ลืมไปมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ห้างขายของ จานนี้มาทำไมเนี่ย อืม โอเคได้เสาแล้ว ทำไมฝนมันตกเนี่ย ฝนตกได้ทั้งคลิปเลยละมั้ง มั้งนะ มันมืดยังเนี่ย เวลเลเจอร์ยังไม่เข้าแปลว่ามันยังไม่มืด เข้ายัง ยัง จะสร้างเป็นแบบนี้ แล้วกันนะ สามชั้นก็น่าจะพอแล้วแหละสำหรับคนที่มาอยู่มั้ง
อ้าว
หืม
ทำไม
อัดคลิปอยู่ นี่ สลับ อืม โอเคพอได้ ย้ายไปไหนอ่ะ แต่กระจก อาจจะพูดเบาไปหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวไปรบกวนคนอื่น น่าจะมืดแล้วนะ เดี๋ยวเจออยู่เปล่า อ้าว น่าจะมืดแล้วนะ เข้าไปนอนก่อน นี่เนี่ย ปิด ปิดด้วยไม่ให้วิลเลเจอร์เข้า เป็นบ้านของผม เนี่ย มีเตียงสองเตียง เดี๋ยววิลเลเจอร์มานอน โอเค เออ ลืมเพิ่มเสียงเลย ฮ่าวิ เสียง skeleton อยู่ไหนอ่ะ เพิ่มเสียงแป๊บ โอเค แต่จริงนะที่โดนที่ผมโดนยึดโทรศัพท์ไปนี่ไม่ใช่อะไรนะ ทำกันบ้านที่ครูสั่งมาให้ยังไม่เสร็จ อืม ยังไม่เสร็จแม่ก็เลยไม่ให้ยังไม่ให้เล่น โอเค เปลี่ยนเป็นสีขาวก่อน พรมอยู่นี้ นี่สีขาว เอามาวางปิดก่อน วางทับแป๊บ โอเค ได้อยู่ แล้วก็จะเอาสแลบมาวางเป็นหลังคา แล้วเดี๋ยวก็เหลือตกแต่งภายในแล้ว อันนี้ไม่ใช่สอนช่าง เอ้ยสอนสร้างนะ อันนี้สร้างให้ดูเฉยๆ ให้ดูไปเล่นๆเฉยๆ เดี๋ยวนี้เกมรถไม่ค่อยอัดให้ดูแล้ว เพราะว่า เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไง <laughs> ก็ถูกของ ของตัวเองแล้วนี่ โดนแม่ยึดโทรศัพท์ หลอนอะ อันนี้แหละ ปักไว้ตามมุม มุมดินด้วย <laughs> แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ อืม อย่างนี้แหละ ไฟมันออกได้ด้วยแฮะ ให้เป็นเคาน์เตอร์แล้วกัน อู้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเค ก็เอาวิลเลเจอร์ไว้ข้างใน โอ้โห วิลเลเจอร์ใช้ได้ บาดดี เอาขึ้นไม่ได้ละสิ เออ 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 เอาพนักงานสองคนแล้วกัน เดี๋ยวคนนี้ไม่ได้ ใส่เครื่องแต่งกายผิด อันนี้ตัวเล็ก วิเสียงอะไรนะโอ้โห หืม โอเค พอได้ เออ ลืมไปพรม บันไดอยู่ไหนบันได เสียงอะไรดังฮ่าฮ่า บันไดนี้แหละ ฮ่าอีกแล้ว อุ๊ยติด ไม่เอาเอาแบบนี้ โอเค เดินห้องห้องดีกว่า ทำกัน อาจจะไม่มีห้องน้ำนะ เพราะว่า ขี้เกียจสร้างนั่นแหละ <laughs> โอเค ห้องประมาณนี้แหละ หนึ่งห้อง หึ อย่าบอกมีแค่ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมดูน้อยๆ ลืมทำอีกชั้นนี่เอง อาจจะไม่พูดอะไรมากเพราะว่า หาอะไรพูดไม่ได้ <laughs> วิผิด ผิดอีกแล้ว ทางขึ้นต่อตรง ตรงไหนดี ตรงที่เดิมแล้วกันมั้ง คือตรงนี้ ไม่ได้ไว้ เอา เอาสักตรง ไม่